จังหวัดกาญจนบุรีติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เพื่อนำไปบริหารจัดการน้ำได้อย่างเหมาะสม ไม่เกิดผลกระทบต่อประชาชนครับ ร้อยตรีพงศธรศิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หารือติดตามสถานการณ์สาธารณภัยในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยนายสมหวังบุญระยอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี ชลประทานจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมสำหรับการประชุมในครั้งนี้เพื่อติดตามวิเคราะห์สถานการณ์น้ำในพื้นที่และการเตรียมรับมือกับพายุโซนร้อน โดยทางสถานีกรมอุตุนิยมวิทยาจังหวัดกาญจนบุรี ได้รายงานคาดการณ์พายุโซนร้อนคิมปาชุ โดยจะเกิดฝนตกเพียงเล็กน้อยไม่ส่งผลกระทบต่อจังหวัดกาญจนบุรี ทางด้านโครงการชลประทานกาญจนบุรี ได้รายงานสถานการณ์น้ำในพื้นที่ หากมีฝนตกเพิ่มขึ้น เขื่อนยังสามารถรับน้ำได้ ในส่วนพื้นที่ที่จะต้องเฝ้าระวังมีเพียงอ่างเก็บน้ำรำตะเพินจุดเดียวเท่านั้น ในพื้นที่ที่มีการเฝ้าระวังหากระบายน้ำไม่ทัน ก็ได้เตรียมเครื่องสูบน้ำไว้แล้ว นอกจากนี้ได้มีการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งของประชาชนอีกด้วยครับ